ยุทธบดินทร์ ยุทธการลับของกองทัพไทยที่ซุ่มเงียบจนฝ่ายการเมืองและเขมรไม่ทันตั้งตัว ก่อนโผล่ยึดคืนผืนแผ่นดินแทบทั้งหมด ในรอบกว่า สิบ ปีที่ผ่านมา หนึ่งในยุทธการสำคัญที่สุดของกองทัพไทย คือปฏิบัติการที่เรียกว่า ยุทธบดินทร์ ซึ่งเป็นยุทธการที่ถูกซ่อนเร้นอย่างเข้มงวด ทั้งในแง่ข้อมูลข่าวสาร และการเตรียมกำลัง ไม่มีใคร ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายการเมือง ฝ่ายสื่อ หรือแม้แต่ฝ่ายเขมรเอง ได้รับรู้ล่วงหน้าถึงแผน หรือการเตรียมปฏิบัติการใดๆจากกองทัพไทยเลย จนกระทั่งเวลาที่เหมาะสม และความชอบธรรมทางกฎหมายได้ปรากฏขึ้นอย่างชัดเจน นั่นคือช่วงที่เขมรลั่นกระสุนปืนเข้ามายังพื้นที่ไทยเป็นนัดแรก กองทัพไทยจึงโผล่ขึ้นมาอย่างรวดเร็วและเด็ดขาด เพื่อทำการยึดคืนผืนแผ่นดินที่ถูกบุกรุกไปแทบทั้งหมดในเวลาสั้นๆ ซึ่งถือเป็นปฏิบัติการที่สร้างความประหลาดใจอย่างมากให้กับทั้งฝ่ายเขมรและฝ่ายการเมืองไทย ความลับที่ถูกเก็บอย่างมิดชิด เหตุผลที่ยุทธบดินทร์ต้องซุ่มเงียบมาตลอดเกือบ สิบ ปี คือการรักษาความได้เปรียบทางยุทธศาสตร์ และเพื่อความชอบธรรมในการดำเนินปฏิบัติการของกองทัพไทย หากข้อมูลนี้ถูกเปิดเผยล่วงหน้า หรือรั่วไหลถึงฝ่ายการเมือง หรือฝ่ายเขมร อาจนำไปสู่การเมืองภายในที่ซับซ้อน หรือการเตรียมตัวรับมือของฝ่ายเขมร ที่ทำให้ยุทธการนี้ไม่ประสบผลสำเร็จ หรือถูกมองว่าเป็นฝ่ายรุกรานโดยไม่มีเหตุผลชอบธรรม การดำเนินงานที่เงียบและลับนี้ จึงเปรียบเสมือนการดำดิ่งในทะเลลึกของกองทัพไทย ที่ซ่อนการเคลื่อนไหวและเตรียมกำลังไว้อย่างลับๆ โดยไม่ได้เปิดเผยแผนใดๆทั้งสิ้น จนกระทั่งจังหวะที่เหมาะสมมาถึง คือเมื่อฝ่ายเขมรลั่นกระสุนปืนเข้ามาในพื้นที่ไทยเป็นนัดแรก กองทัพไทยจึงโผล่ขึ้นมาทันที และเริ่มดำเนินยุทธการยึดคืนผืนแผ่นดินที่ถูกบุกรุกไปแทบทั้งหมดในเวลาสั้นๆ ยุทธบดินทร์ ยึดคืน สิบเอ็ด จุดสำคัญ ผืนแผ่นดินไทยไม่ทิ้ง ภารกิจยึดคืนพื้นที่ของกองทัพไทยนั้น มีความสำเร็จอย่างสูงสุด โดยสามารถยึดคืนพื้นที่ได้ถึง สิบเอ็ด จุดหลักจากที่เคยเสียไปให้กับเขมรในช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมา ทั้งนี้ยังมีพื้นที่สำคัญอย่างปราสาทตาควาย ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ยังไม่สามารถยึดคืนได้เต็มที่ เนื่องจากยังมีทหารเขมรรักษาป้อมปราการและตั้งมั่นอยู่ในพื้นที่นั้น เหตุผลที่ยังไม่สามารถยึดคืนพื้นที่นี้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาจากหลายปัจจัยเช่น เวลาที่จำกัดสำหรับปฏิบัติการ สถานการณ์ในสนามรบที่ซับซ้อนและเข้มข้น รวมถึงความจำเป็นที่จะต้องรักษาความชอบธรรมในการดำเนินยุทธการนี้ ทำให้กองทัพไทยไม่สามารถใช้กำลังเต็มที่ หรือเข้าปราบปรามจนหมดสิ้นในพื้นที่นี้ได้ทันที บทเรียนจากอดีต และการเตรียมพร้อมของกองทัพไทย ในช่วงระยะเวลาก่อนการเปิดปฏิบัติการ ยุทธบดินทร์ กองทัพไทยได้เก็บข้อมูลและซุ่มเตรียมกำลังอย่างเต็มที่มาโดยตลอด เพื่อให้พร้อมในการปฏิบัติการเมื่อมีโอกาสและความชอบธรรม ทั้งนี้การเตรียมตัวแบบนี้เป็นเรื่องที่ถูกวางแผนอย่างเป็นระบบและเข้มงวด เพื่อป้องกันไม่ให้ข้อมูลรั่วไหล หรือถูกแทรกแซงจากฝ่ายการเมืองหรือฝ่ายศัตรู โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสถานการณ์ที่ฝ่ายเขมรไม่เคยหยุดยั้งการลุกล้ำเข้าไปในพื้นที่ไทย ทั้งยังมีการสร้างสิ่งปลูกสร้างและฐานที่มั่นในพื้นที่ชายแดนอย่างต่อเนื่อง แม้ว่าจะมีการประท้วงและเรียกร้องจากฝ่ายไทยหลายร้อยครั้งก็ตาม แต่ฝ่ายเขมรก็ยังคงขยับขยาย และใช้ยุทธวิธีต่างๆ เพื่อทำให้พื้นที่ชายแดนเหล่านั้นกลายเป็นของตนเอง การซุ่มเตรียมกำลังและแผนการอย่างลับๆนี้ จึงเป็นการตอบโต้ที่รัดกุมและเหมาะสม เพื่อไม่ให้ฝ่ายเขมรมีเวลาหรือโอกาสในการตั้งรับ หรือสร้างข้ออ้างทางการเมือง ว่าฝ่ายไทยเป็นฝ่ายรุกราน ข้อจำกัดของเวลาปฏิบัติการและผลที่ตามมา การเจรจาหยุดยิงที่เกิดขึ้นในคืนวันที่ ยี่สิบแปด เวลาเที่ยงคืนหรือ ยี่สิบสี่ นาฬิกา เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้กองทัพไทยต้องเร่งดำเนินยุทธการนี้ให้เสร็จภายในกรอบเวลาที่จำกัด ส่งผลให้ไม่สามารถยึดคืนพื้นที่บางส่วนได้อย่างสมบูรณ์ โดยเฉพาะบริเวณปราสาทตาควาย ที่ยังคงมีการต่อสู้และป้องกันตัวจากฝ่ายเขมรอยู่ นอกจากนี้การเจรจาเรื่องหยุดยิงนี้เอง ก็สะท้อนให้เห็นถึงความซับซ้อนทางการเมืองระหว่างประเทศที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้ ซึ่งฝ่ายทหารเองต้องรักษาความสมดุลระหว่างการดำเนินยุทธการอย่างเด็ดขาด และการรักษาความสัมพันธ์ทางการเมืองในระดับภูมิภาค ยุทธบดินทร์สัญญาณเตือนและความภาคภูมิใจของกองทัพไทย ยุทธบดินทร์ไม่ได้เป็นเพียงแค่ยุทธการทหารทั่วไป แต่เป็นบทพิสูจน์ถึงความพร้อม ความเข้มแข็ง และความตั้งใจของกองทัพไทย ในการปกป้องอธิปไตยและผืนแผ่นดินชาติ แม้ว่าจะต้องดำเนินการในเงื่อนไขที่ยากลำบาก ทั้งความลับและการไม่เปิดเผยข้อมูลแก่ฝ่ายต่างๆ ก็ตาม ความสำเร็จของยุทธบดินทร์นี้ยังส่งสัญญาณเตือนที่ชัดเจนต่อฝ่ายศัตรูว่า กองทัพไทยพร้อมจะตอบโต้และปกป้องดินแดนชาติได้ทุกเมื่อ ด้วยความเด็ดขาดและแม่นยำ ในขณะเดียวกัน บทเรียนจากยุทธบดินทร์ยังเป็นแนวทางสำคัญให้กับการวางแผนและปฏิบัติการในอนาคต ที่ต้องรักษาความลับไว้ เพื่อรักษาความได้เปรียบทางยุทธศาสตร์ และป้องกันไม่ให้ศัตรูมีโอกาสรับมือ หรือสร้างสถานการณ์ซับซ้อนทางการเมืองขึ้น ยุทธบดินทร์จึงเป็นตัวอย่างชั้นยอดของยุทธการทหารที่มีความลับสูงสุด แต่พร้อมจะปรากฏตัวทันทีในเวลาที่เหมาะสม พร้อมแสดงศักยภาพในการยึดคืนและรักษาผืนแผ่นดินอย่างเต็มที่ แม้ว่าจะต้องเผชิญกับความท้าทายทั้งด้านเวลา และการเมืองระหว่างประเทศก็ตาม ความสำเร็จนี้จึงเป็นความภาคภูมิใจ และสัญญาณที่ชัดเจนว่ากองทัพไทยมีความเข้มแข็ง และพร้อมตอบโต้ในทุกสถานการณ์อย่างไม่มีข้อสงสัยอีกต่อไป